อันนี้ทำมาจากหยัง ขออนุญาตจับหน่อยเน่อ อ๋อ นี่จากตอก ขอถ่ายตอนราด ว้าว ราดออกมาเลย แซ่บ ตอนนี้ของดีเมืองน่าน งานประจำปีเมืองน่าน มีตั้งแต่วันตี้ 8 หรือ 9 มีวันตี้หยังก่อ เถิงวันตี้หยังก่อลุง <laughs> เอาไปตรงนี้ก่อนเนาะ เออ เดินตรงไปก่อนเจ้า มีตั้งแต่วันตี้ 8 เถิง 18 อีกอะหะเนาะ เจ้า ไปแอ่วตวยกั๋นเจ้า งานประจำปีของดีเมืองน่านเจ้า มีเครื่องเงิน กาแฟ โอ้ นี่ไง เจ๊พิมพ์เรา สนใจเครื่องเงินชมพูภูคา ของดีเมืองน่าน ชิมชอบใช้ มีผ้าถุงตวย น้ำอ้อย ผ้าถุงงามๆ โอ้ อันนี้งามขนาด ชอบ กระเป๋า สวยไหมผ้าถุงเนาะ อันนี้งามๆ ค่ะ สวยดี วิสาหกิจชุมชน ของกินของใช้มาแอ่วได้เจ้า ผ้าทอไทลื้อ นี่ งามขนาด เธอเป็นอย่างนี้ทุกที เซลล์ละ 100 บาท ร่มรื่น ร่มรื่น กระโปรงงามๆ ต้องย้อนกลับมาดู 2,900 มะขามก็มี ถุง เออ งามก่อ ซื้อไปหื้อเมียก่อลุง ซื้อไปหื้อเมียก่อลุง <laughs> งามงาม กระเป๋า ชิมช็อป ชมชิมช็อป โอท็อปน่าน ชิมช็อปโอท็อปน่าน นี่ มาแอ่วก๋างวันเจ้า เดิน ใผมาแอ่วน่านช่วงนี้ก็มาแอ่วได้เจ้า ของมีเยอะแยะ มีกาฟงกาแฟ มีกาแฟหลายสายพันธุ์ กาแฟน่านก็ลำหน่อยเนาะ ตะกี้ก็ไปกิ๋นมาเจ้า ของอาราบิก้า ลำแต๊ๆ อันนี้หยัง อันนี้โซนนี้จะอยู่หน้าจวนผู้ว่าเจ้า บ้านพักปลัดจังหวัดน่าน สินค้าชุมชน แกะสลัก งามงาม อันนี้ทำมาจากหยัง ขออนุญาตจับหน่อยเน่อ อ๋อ นี่จากตอก ทำมาจากตอกเจ้า เป็นสี เจ้า กาแฟก็มี ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อป
น้ำเงี้ยวข้าวซอยเจ้า
อันนี้น้ำเงี้ยวข้าวซอยเจ้า กิ๋นข้าวมาแล้ว
น้ำเงี้ยวเจ้า
อ๋อ
น้ำข้าวซอยเจ้า
ขอบคุณเจ้าขอดูเนาะ <laughs> บ่ฮู้เนาะ กิ๋นข้าวกำลังเข้ามาเนี่ย เออ มีวันไหนถึงวันไหนเจ้า
มีถึงพูกเจ้า
ฮะ ถึงวันพูกเหรอคะ
อ๋อ ถึงวันที่ 18แต่เขานี่มาขายถึงพูกเจ้า
อ๋อเหรอ
มีร้านอยู่หน้าวัดกงค่ะ
อ๋อ เคยไปกิ๋น
เจ้า
เคยไปจื่อร้าน
ข้าวซอยแม่อารมณ์
อ๋อ ใช่ เพราะเคยถ้าไปบ้านกงจะต้องได้แวะกิ๋น อ๋อ
เขาเชิญให้มาขาย
แล้วอย่างมารีบกลับเจ้า
ก็แม่ลง2 วัน
เพราะว่ามันไกลด้วย
อ๋อ อ๋อ มันไกลเนาะ
ต้องขนของมาขนครัวมาหมดเลย
อ๋อ เจ้าเจ้า
ข้าวซอยเจ้า
ก็จะมีร้านเสื้อผ้าของใช้เจ้า แอ่วได้เจ้านี่ ถึงวันที่ 18กลางคืน มีทั้งกลางวันกลางคืน ขนมเยอะแยะเลยนี่
ปลากุเลา
ปลาหมึกก็มี ปลาหมึกปลาเค็ม มีทุกอย่าง
ปลากุเลาต้องเอาตัวใหญ่กว่านี้หน่อยเจ้า ตัวร้อย
ขนมเจ้าดัง ดองซีอิ๊ว ทะเลซีอิ๊วเกาหลีก็มา ปลาแซลมอนก็มี สาหร่ายองุ่น ของหวาน นม ไข่ ไส้กรอก ลูกชิ้น น่ากินทั้งนั้นเลย เรากินอะไรดี ผัดไทยก็มี ตรงข้ามนี้ก็จะมีเครื่องจักสาน น้ำมะพร้าวหวานหอมชื่นใจ เดินแอวไปกันต่อ ขนม ซอแอร์เบเกอรี่ โอ้โห ขนมน่ากินทั้งนั้นเลย สีสันสดใส ทุเรียนก็มี ทุกคน เราเดินมาเราก็จะได้มะม่วง มะม่วงถุงละ 40 บาท นี่ สตรอเบอรี่ก็มี สตรอเบอรี่ 150 แล้วก็ 120 ละมุด
ไปทำไมไม่เต้น ไม่เต้นเหรอ
ละมุด 25 บาท เราได้ เอาเกลือหอม ในเสื้อผ้า เรานี่มันของคู่กันนะจ๊ะ สวยดีเนาะ น้ำมะพร้าวหวานหอมชื่นใจ แล้ว โอ้ นี่ไม่ไร ไฮโซโดนัทเบเกอรี่ โห เยอะแยะเลย น่ากินทั้งนั้น โอ้ จระเข้ปิ้งหม่าล่า จระเข้ปิ้งตอนต้นตำรับนี่ เนื้อจระเข้ สายไหม ปังนุ่ม ปังเวอร์ เจ๊นุ่มไส้ทะลัก โอ้ เจ้าเด็ดเจ้าดัง อาหารจากเขาบอกว่าอะไรนะ ตามมาจากติ๊กต็อก ขนมปังเวอร์ ยำเจ๊เดือดทะเลเด็ด แล้วก็ หมึก หมัก เอ้ย อยากชิมอ่ะ ต้องชิมก่อน ต้องชิมก่อน มาต้องชิม ต้องชิม มาต้องชิม อันนี้ขายชุดกี่บาทเจ้า
มี100 200ครับ
อ๋อ เอา100ดีกว่า เอาที่ร้อนๆได้ไหม 100 ชิมดู ชุดละ100นะคะ เราต้องมาแล้วต้องชิม อันนี้เขาว่าอะไรนะ ร้านดังมาจากไหนนะ ติ๊กต็อก <laughs> ทะเลเดือด ขอถ่ายตอนราด ว้าว ราดออกมาเลย แซ่บ นี่ แล้วเราก็ได้แล้ว King of Puttu อะไร ราชาปลาหมึก ได้แล้ว <laughs> ราชาปลาหมึก อ๋อ อันนี้เป็นทอดใช่ไหมเจ้า ทอดนี่ตัวเท่าไหร่คะ 120 อันนี้ไม่ทอด อันนี้นึ่งใช่ไหม อ๋อ ขอบคุณค่ะ ทุเรียนไปด้วยอันหนึ่ง นี่ร้านของกิน มีทุเรียน มีปลาหมึกที่เรากิน อันนี้อะไร อันนี้ปอเปี๊ยะ อ๋อ นี่เป็นอาหาร อันนี้เป็นโรตีสายไหม อันนี้มันปูทอด ไส้กรอก ซูชิ จิบจิบ ขนมหม้อแกง ถั่ว ลูกชิ้นหมูแก่น้อย
แล้วค่อยซื้อหากันไปครับ ไม้ละ 3 บาทครับ ลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ ไม้ละ 3 บาท เราขายเพียงไม้ละ 3 บาทครับ
จบคลิปแค่นี้ก่อน ขอบคุณ
All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over. You're all I ever wanted.